ความหมาย ก็นำหนังสือนี้ไปสูตร ไปอ่านดีโต ก็บ่เข้าใจความหมาย อย่างถูกต้อง เป็นการเข้าใจคำสอนของพระพุทธ
แปลได้ดีถูกต้องต๋ามอักขระภาษาปาลี โวหาร อ่านเข้าใจ๋ง่าย ผู้ใดก็ดี เวลาสูตรธรรมตี้เป๋นภาษาปาลีแล้ว ใค่ฮู้ความหมาย ก็นำหนังสือนี้ไปสูตรไปอ่านต๊อ ก็จักเข้าใจ๋ความหมายอย่างถูกต้อง เป๋นก๋านเข้าใจ๋กำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างลึกแหลบโดย เมื่อสูตรอยู่ก็ดี เมื่ออ่านอยู่ก็ดี หื้อใจ๊ปัญญาพิจารณาไปต๊อ ก็จักเกิดปัญญาหันแจ้งในกำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างบ่สงสัยแต๊แล ในวโรกาสวันเกิดวิจตะอายุวัฒนมังคละ 100 ปี๋เต๋มในปี๋นี้ ผู้ข้าจึงเลือกเอาหนังสือปั๊บธรรมสูตรมนต์แปลเล่มนี้ อิดออกมาแจกเป๋นธรรมตาน ถวายตานแก่พระภิกขุสังฆะต๋ามหัววัดหางวา ตี้มาสำแดงมุทิตาแก่ผู้ข้า และแก่ศรัทธาตังหลายโตไป หวังเปื้อหื้อเป๋นประโยชน์อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นโดย ขอหื้อต้านตังหลายตุ๊กต๋นตุ๊กองค์ และป้อแม่ออกศรัทธาตังหลายตุ๊กผู้ ตี้มาติ๊บมาตานวันเกิดของผู้ข้าก็ดี บ่ได้มาก็ดี จุ่งจวนกั๋นอยู่ดีกิ๋นหวาน มีตีฆาอายุมั่นแก่นยืนยาว 120 ปี๋เป๋นฝั่ง ตลอดเถิงหื้อวุฒิจ๋ำเริญโดยอายุ วรรณะ สุขะ พละ โภคะ หื้อได้สมดั่งกำปรารถนา ตุ๊กเยื่องตุ๊กประก๋านเสียกำโดย สมเด็จอาชญาธรรมพระเจ้าใสแก้วเขมจารี วัดหลวงเจียงยืน นครเจียงตุงค่ะ
นี่เป๋นข้อความมหา เป๋นข้อความมหายา ข้อความมหาผู้ข้านี่ ข้อความมหายานี่มันเป๋นต๋อนเล่าเองนะ
อ๋อ ต๋อนเล่า อ๋อ ค่ะ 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 เหมือนว่าเจ้ามหาปี้เนี่ย เตรียมมาเสนออาชญาตวย เพราะว่าน้ำกำมันไล่แล้ว เอก็ตี้จูต๋ามนี้ แต่ปอบ่ไล่ก็ตี้แก้ไขเอค่ะว่า อ๋อ ตี้
บ่เป๋นน้ำ บ่เป๋นข้อความอาชญาก็ ตนเฮา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หันนี้เป๋นจะนั้นจะนั้น บ่เป๋นข้อความว่าผู้ข้ามหาเนี่ย นี่ถูกอยู่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ